โชค easy boy
No. สกอน
แมว เรียบร้อยฮะเรียบร้อยแตกพังกระจายไปรับไปเลยบ๊อบไปเลยลูกบอลจะพี่แมวไม่เออผมผมไปนอนนี่ก็ได้ครับพี่แมว
อะไร อะไรฮะ นี่ที่นอนกู
เฮ้ยลูกบอลได้แล้ว
มาทำอะไรกูเนี่ย
พี่แมวทำอะไรเนี่ยโอ้ยเจ้านายครับกลิ่นตรงนี้มันแปลกๆอะครับเจ้านายเหมือนปลาเค็มเลยอะ
หำ หำ หำ
เจ้านายครับ
หำ
เมื่อคุณพยายามที่จะคุยกับแมว
แล้วก็ทำ
พ่อมึงตาย
อ่าวันนี้ผมพาหมาของผมมาเป่าขนนะครับสองตัวและอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะโอ้ไม่บ๊อบน่าสงสารจัง
เฮ้ยเดินมาดีๆเกาอากาศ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 
ไม่โดน
ทำไมไม่ไปโดนหูกูเลยวะเฮ้ยเกาอากาศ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 เฮ้ยกินข้าวเสร็จแล้วก็ลงไปสินะเฮ้ยอะไรตีขากูวะเอาออกไปเฮ้ยมึงอย่ามาใกล้กูด้วยเฮ้ยเฮ้ยมันจะอยู่ตรงหางกูดีกว่าเฮ้ยมันต้องช่วยกูด้วย
โอ้ยบ้องมาแล้วบ้องมาแล้วโอ้ยมนุษย์เอามนุษย์เอาบ้องมาให้โอ้ยบ้องบ้องบ้องขอขอนี่บ้อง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 โอ้ยดูกระชอนโอ้ไม่นะ What the hell dude บ๊อบเดินทำอะไรอ่ะขยับหน่อยสิเพื่อน
Booby.
เอาเอาไป
ดูคลิปอะไรของมันเนี่ยฮะ ดูคลิปแมวเหรอ ถ้ามึงเอาแมวตัวใหม่มานะกูข่วนโซฟามึงแน่มึงอย่าคิดที่จะเอาแมวตัวนั้นเข้ามานะ
เอาละได้เวลาโยนลูกบอลเล่นกับเจ้าบ๊อบน้อยมาเตรียมพร้อมนะบ๊อบ ไปเลยรับโอ้ฮะเจอรี่
ผ่านนะ
นายปีนอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
ครับผม
นายลงมาข้างล่างเดี๋ยวนี้มาดิมาดิ
มา ได้ยินแล้วครับได้ยิน
เสียงมาดิ
ครับ
ลงมาข้างล่างก่อนที่ฉันจะไปหาอาหารแกนะ
ไปดีกว่าไปดีกว่ากูจะไม่ได้กินอาหารอาหารไม่สุดโปรดของกู
อ่าได้เวลาแล้วไปเดินเล่นกันไหม โอ้ยโดนเล่นเหรอ ไอ้คุณโดนท่านี้ได้ปะเนี่ยโอ้ยมานี่เลยนี่แน่นี่แน่โอ้ยเฮ้ยโจนี่ต้องโจนี่แน่ตัวเล็ก มามามานี่เลย
อยู่เดี๋ยวนี้มึงทำอะไรลูกกู
ทำอะไรครับ
มึงแน่ใจนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็ก็แค่เล่นกันปกติดีครับพี่ครับ
มาดิมาดิมาดิ
ตัวเล็ก มามามานี่เลย
อยู่เดี๋ยวนี้มึงทำอะไรลูกกู
ทำอะไรครับ
มึงแน่ใจนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็ก็แค่เล่นกันปกติดีครับพี่ครับ
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์อาจารย์เสียงอะไรวะอาจารย์เสียงอะไรวะอาจารย์เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะอ๋อเสดอเสดอเฮ้ยฉี่สักหน่อยฉี่ไม่ได้วะอะไรวะ ทำไมไม่มีรอยฉี่ของกูเลยมนุษย์มนุษย์มึงเอาอะไรใส่กูเนี่ยฉี่ฉี่มันไม่ออกมาจากถุงอันนี้เลยเออ มึงออกมาจากถุงดิวะ
อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ก่อนที่เครื่องดูดฝุ่นของผมจะพังนะครับโอ้ยไปไปมันดีพังมันดีพังช่วยเพื่อน เพื่อนเอามาโดดยังไงเนี่ยมันดูดไม่หยุดเลยไปต้องขึ้นไปข้างบนต้องขึ้นไปข้างบนไปบอกครับช่วยผมด้วยบอกครับ
วงจรปิดเลยวะ
เรียบร้อยฮะพังเฮ้ยลูกบอลโอ้โหลูกบอล โอ้โหไปแล้วไปแล้วโอ้เฮ้ยทุกคนนั่นมันแมวใช่ไหมทำไมแมวมันอยู่ตรงเนี้ยถุงอะไรติดหัวมันอยู่เนี่ยแล้วถุงออกสิฮึดชึบว่าไงเจ้าเหมียว
เอาล่ะฉันเลี้ยงแมวก็ต้องใช้แกให้เป็นประโยชน์แกชอบลิปสีไหนอ่ะจะให้ฉันทาสีไหนว้าวนี่เหรอโอเคสีนี้ขอบใจมากๆเลย
เอาเพื่อนกลับบ้านดีๆนะเพื่อนอ่าแล้วเจอกันพรุ่งนี้
อ่าโอเคเจอกันแม่เจอกันไปละกูออกไปกับบ้านแล้วหวังว่าที่บ้านมันน่าจะมีอาหารเม็ดแล้วก็ปลาทูไปก่อนนะเพื่อนนะเก่งนะย้ายบ้านแป๊บ
กู ไป โอ้ยเจ้านายครับโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ไม่กินดีมัน กินดีมัน มา ครับขอสักเม็ดหน่อยครับ โอ้ เม็ดเหรอ เฮ้ยอร่อยมากเลย
ใครได้กินอะไรฮะขนมนะฮะทำไมไม่ได้กินตัวเดียวเอาไปกูนี่
อันนี้คือกล่องนะครับผมสั่งซื้อมาเพื่อจะมาทำบ้านแมว ดี ไอ วาย นะครับหลังจากที่ทำแล้วแมวมันไม่เข้าใช่ไหมครับเราก็หาอะไรไปล่อแล้วแมวก็จะเข้า เฮ้ยบ๊อบหันมาหน่อยเรายิ้มด้วยนะ
อันนี้นี่ตลก
โอ้ my god ยิ้มอ๋ออันนี้เป็นถุงพลาสติกนะครับเพื่อจะมาทำบ้านแมวดี
อันนี้ก็คุณผู้ชมดูแต่ปัญหามาก
ไอ วายนะครับหลังจากที่ทำแล้วแมวมันไม่เข้าใช่ไหมครับเราก็หาอะไรไปล่อแล้วแมวก็จะเข้า เฮ้ยบ๊อบหันมาหน่อยเรายิ้มด้วยนะ โอ้ my god ยิ้มอ๋ออันนี้เป็นถุงพลาสติกนะครับโยนไปเลย
เอามัน
ว้าวดูภาพช้ากันอีกที เชเค
นอนสบายจังเลยอ่ะ
โอ้ my god ยิ้มอ๋ออันนี้เป็นถุงพลาสติกนะครับโยนไปเลย ว้าวดูภาพช้ากันอีกที เชเค
นอนสบายจังเลยอ่ะ เฮ้ยมนุษย์มองอะไรอ่ะ ฮะมนุษย์ถ่ายคลิปทำไม
Then my head hit the wall.
ถ่ายทำไมไม่ได้ดิอ่ะ
เวลาลงบันไดแล้วไม่เคยลงบันไดเลยอ่ะอยู่มานานไม่ไม่ไม่เอาเอาไข่ไข่ไข่คุณแตกไข่คุณแตก
มนุษย์ถ่ายคลิปทำไม
Then my head hit the wall.
ถ่ายทำไมไม่ได้ดิอ่ะ
โอ้ยได้เวลาลงบันไดแล้วไม่เคยลงบันไดเลยอ่ะอยู่มานานไม่ไม่ไม่เอาเอาไข่ไข่ไข่คุณแตกไข่คุณแตก เฮ้ยเอาไปนะเพื่อนเอาเอาฉันลงบันไดเป็นอยู่เพื่อน
อาหารกู อาหารกูจะใส่อาหารเม็ดกูจะใส่มึงเอาอาหารมาให้กูแบบมันอาหารกูจะใส่
ไข่คุณแตกไข่คุณแตกช่วยกูด้วยเฮ้ยเอาไปนะเพื่อนเอาเอาฉันลงบันไดเป็นอยู่เพื่อน
ตาละ มันก็แหกมา
อาหารกู อาหารกูจะใส่อาหารเม็ดกูจะใส่มึงเอาอาหารมาให้กูแบบมันอาหารกูจะใส่
อืมอืมอืมน้ำนี่อร่อยจังเลยนะโอ้ย ตกแล้วโอ้ยนะโอ้ย เอ๊ะนั่นมันอะไรอ่ะ โอ้ไม่นะเจอรี่นายเล่นแบบแปลกใหม่อย่างนั้นเหรอ
เออเจ้า ขอได้ยังได้แล้วนี่โคตรมันเลยเว้ยอืมเป็นตาแซ่บแท้ไก่เพื่อนเพื่อนมึงหยุดหยุดเพื่อนมึงอย่านะ
สองบาทนี่เออหยุดหยุด
เฮ้ยกูจะเอาไก่อย่าคิดแบบนั้นเพื่อนหยุดเฮ้ย
หยุดสองบาท วันนี้เราจะไปเที่ยวกันกับหมาของเรานะครับ โอ้ my god
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
นี่แกหมุนเป็นเบเบดเลยอย่างนั้นเหรอ
มาเฮลิคอปเตอ
กูพร้อมต่อยละเฮ้ย
ร์เฮลิคอปเตอร์
เชิบ มนุษย์กินข้าวอยู่อย่างนั้นเหรอมาด้วยความเนียนช่องว่างนิดเดียวก็เอา นี่แหละกูเล็งไว้นานแล้วกูไปละ
เอาเลยบ๊อบเห็นจุดดำๆนี่มานั่นแหละแต่แค่งับ
ช่องว่างนิดเดียวก็เอา นี่แหละกูเล็งไว้นานแล้วกูไปละ
เอาเลยบ๊อบ
มันคือขา
เห็นจุดดำๆนี่มา
ขา
นั่นแหละแต่แค่งับ เห็นจุดดำๆนี่มานั่นแหละแต่แค่งับ
เฮ้ยมนุษย์เล่นหน่อยเฮ้ยมาแล้วจับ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 เอากูยังจับไม่ทันเลยมนุษย์
โอ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดอยากฟาดหัวหมามาดินี่แน่มึงไอ้กูมีไม้
มาเล่น Free Fire กับพี่ติ๊กกันไหมครับ
อัปเดตไหม
โหลดฟรีแล้วไฟล์เลย
Let's go.
ไม้นะมึงมาดิมาดิมาไปแกล้งเอาไม้ฟาด
เฮ้ยมนุษย์มาแล้วมนุษย์มันจะแกล้งกูเฮ้ยนี่นี่นี่เออจับ
ทำ เด็ด
มาไม่ทันเลยสิ
โอ้ยฟันปลอมใหญ่หายไปใส่ละลูกเอ้ยฟันปลอมหายไปแล้ว
เฮ้ยนี่นี่นี่เออจับ มาไม่ทันเลยสิ
เห็นหมาใส่มันปลอม
โอ้ยฟันปลอมใหญ่หายไปใส่ละลูกเอ้ยฟันปลอมหายไปแล้ว
มันปลอม ชัดเจน หมาใส่มันปลอมแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ฟันปลอมใหญ่หายไปใส่ละลูกเอ้ยฟันปลอมหายไปแล้ว
โอ้ดูดู มันใส่มันปลอม ตัวใส่ให้มันใส่เอง
เฮ้ยฟันข่าวไหมล่ะมึง
อุ้ยเอาเลยลูกพี่
เสร็จกูละมึงไอหมาน้อยมึงเสร็จกู
อุ้ยนั่นแหละนั่นแหละซอยทีๆเลยลูกพี่อุ้ยจัดไปพี่
มาดิมาดิกองตัวคือ
โอ้
อ่ะ
โอ้เอา
โอ้โอ้ไปละ
ชิบหายแล้วมนุษย์ถ่ายคลิป
ชิบหายละ
เออเราทำอะไรกันเนี่ยเอ้ยบอสมาถ่ายรูปกันมาเร็วโอ้ยไม่นิ่งเลยเฮ้ยไม่นิ่งกันดื้อดื้อมากเลยนะครับผมเฮ้ยมาถ่ายรูปกันมามาอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆก็ถ่ายรูปหล่อๆนะ ดื้อมากเลยเฮ้ยถ่ายรูปลำคาญนะด้วย
เออ อืม
อะไรฉันไม่ได้ตดนะ จริง
อะไรเอออะไรอะ
กินไข่นี่สิไข่มันร่วงแล้วนะ
จริง
หมาอยู่ฝ่าบ้าน
นี่เจ้าบ๊อบกินไข่นี่สิไข่มันร่วงแล้วนะ เลียขนเอ้ยมันจะมาใกล้กูอย่า อันนี้เจ้าบ๊อบกินไข่นี่สิไข่มันร่วงแล้วนะ คนเลียขนเอ้ยมันจะมาใกล้กูอย่า ขาคอขาคอช่วยกูด้วยกูกูขู่แรงไปหน่อยเกือบตายเลยกู
โอ้ไม่นะเจอรี่นายยืนได้เป็นชั่วโมงเลยขยับเลยสิ
เฮ้ยจะอ่ะหงายหลังเลยไอ้นี่มันอะไรวะเนี่ยอ่างน้ำเหรอแชมพงแชมโมมีแต้มในมีปลาโถหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหน้ำใสสะอาดมากเลยนะมนุษย์ทำไมแกถึงชอบอาบน้ำกันนะฉันนี่ไม่ชอบน้ำหมดซะเลยนะอ่ะเลื่อนช่วยด้วยช่วยกูได้ช่วยกูได้ช่วยกูได้ มึงมีแมวตัวใหม่มาแล้วมึงไม่เล่นกับกูเลยเหรอ
ชอบป้า
เฮ้ยไอ้มนุษย์
Alice has your bunny.
เฮ้ยมนุษย์มึงสนใจกูบ้างก็ได้นะมึงดูหน้ากูก่อนดิเฮ้ยเฮ้ยมึงเล่นอยู่นั่นแหละไม่มาเล่นกับกูสิเฮ้ย
Bunny.
ป้องมันเต็มที่เลยเวนเฮ้ย
Here.
ตุ๊กตานี่ก็ของกูมึง
I was just
เฮ้ยมึงเจอกูได้บังคับหน่อยหยุดหยุดกูจะตีมันกูจะตีมัน
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ถึงสองพันไลค์และดันคลิปนี้ไปถึง
นานเกินไปอะ
หนึ่งแสนวิวกันเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวให้จบก่อน ไม่โคตรฮาเลยครับคุณผู้ชม ไม่โคตรฮา